สวัสดีจ้า
โอเค
ครับ
แกบ่รู้ว่าเขาส่งหยังมาให้ใครส่งหยังมาให้นะแม่ยังนั่นน่ะ
แม่ยังล่ะ
แม่ยังฝาก
แม่ฮักโคราช
แม่รักกูนะ
อืม ให้ให้ให้พ่อปอดเปิด เปิดมาเลยเนี่ย
อีพ่อก็เปิดเลยเหรอ
ไว้เปิดได้ยังว่าทางพ่อ
เอาเพื่อไม่ของอีพ่อเนาะ
หน่อย
กระเบื้องก็ละเพิ่นส่งหยังมาให้มานาว่าให้เปิดเบิ่งดูว่าซั่นหยิบอีก
โอสัน
อ่ะขึ้นไปเลยสวัสดีจ้ากระบอกสวัสดีจ้า
เอ้ยมีเขียวแล้ว
โอ้เขียวจังเลยโอ้กระเป๋านี่บอกให้น้องปาล์มนะ
เออเออ
อันนี้ของน้องปาล์ม
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
อ่ะ เปิดตรงนี้มีอหย่างแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝากมาให้นะ
พ่อเปิดนะ
กระเป๋า
อหย่างเนาะขึ้นหนักหนา
เพื่อเขาใช้ท่องมาให้เดี๋ยวพ่อ
ไม่อยากที่มีแต่กระเป๋า โอ้ตุ๊กตา
อีหยัง
เรา
ปาล์ม
โอ้
ใครเคลียร์ท้ายมันดู
ถุงจีน
เคลียร์ท้ายมันดูลูก
ยังอยู่นี่
อีหยังอ่ะ
เนี่ยปาล์ม
ไหน
เคลียร์จะไปโรงเรียนแล้วนะ
เอ้าเสียซับเสียยืดเสีย
แต่คือ
เบิร์ดูนี่
ยืดอัน
แล้วแล้วคือสิใส่เป็นเนาะ
คือว่าเทศขิง
อื
โอ้ย
มกระเป๋าทอง
โอ้
นี่ยังอะแม่
กระเป๋าแม่หักโคราชส่งมาให้ไอ้มานะ
แล้วคือสิใส่เป็นเนาะ
อันนี้ด้วยนี่กับตุ๊กตาด้วยป่ะเลย
ทุ่งตีนแม่ฮักถึงมาให้หนูเหรอ
ที่ส่งมาให้หนูจะส่งมาให้ผู้ใดแนวต้องถามอ้ายถามไอ้แคท
นี่แม่เบิ้งใส่หนูแล้วนี่
เบะแม่น
แม่ เป็ดถุงเท้า
ตุ๊กตา
ถุงไฟแม่ฮักส่งมาให้หนูเพราะว่า
ขอบคุณแม่ฮักโคราชเลยสิ
ต้องไปใส่ ขอบคุณแม่ฮักโคราชด้วยจ้า
อืม
เอาอีท้องน้อยเหรอตี
ไม่ไปใส่หนูอะ
โอ้ยอีท้องอีท้องเหร
ของไอ้ป่าด้วย
แล้ว
ทอม
อุ้ย
มึงมาลูกสาวมึงรู้นี่
ไอ้ปาม ของเอ้ย
ว้าว จะว่าแม่ที่บอกคิง
แม่น
ไปใส่บ่เป็น
แกะแกะของแม่ฮักเพิ่นนี่ล่ะ
แกเบอร์ของเลย
ที่เพิ่นส่งมาน่ะแหม่
เรื่องของอีหลาบ่
ของเอ้ย
บ
เพิ่นส่ง่มาให้ไผแล้วมีตุ๊กตุงตุ๊กตา
แม่ ของไอ้ปาม
บ่แม่นหรือเปล่าเรื่องของอี
ของเอ้ย
โอเค เอากระเป๋าตังอามา
โอ้ยนี่เดี๋ยวพอเถอะเอ๊ะของงานวะของผู้ไหน
เอออันนี้อันพ่อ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 ขอซะ
อ่า อ่า โอเค โอเค
เอาเงินเท่าไหร่ป๊า
เดี๋ยวอันนี้จะแจกติ๊บก่อน
ไปขวดพวกนึงเด้อดิไปขวดพวกนึง
แม่
เขาให้ลูกไปขวด
แม่ไม่เป็นใส่หนูแม่จ๋าไม่เป็นใส่หนู
อ่ามารับติ๊บปาล์ม
หืม
อ่าอีพ่อคือยางก้อนหมูวะ
ตัดติดงาน ผมว่ากวนอยู่
อ่าอีพ่อเถากระมู อันนี้ของของใครนี่ทอม ของของมานากับของไอแคทของไผเงินไผหายมานาหรือไอแคทหาย
แคทแคทแคท
ของแคทหายเด้อนี่พ่อหนึ่งพันบาทปาล์ม
เออ เบิ่งดูนี่บอกมานะดูนี่
หนึ่งพันบาท
พ่อกำลังเสียกระเป๋าใส่
ของมานายังไม่ได้เป็นบอนี่ของทอมเป็นบออันนี้แม่สามพันบาท
ขอบคุณนะลูกให้สุขภาพแข็งแรง
อันนี้ของเถิกนอกเอาไห่เด้อนี่
ว่ามันบักมะนาวเลย
โอ้สวัสดีครับ
แคทเอาไห่เด้อ
โอ้กำลังงานหากระเป๋าใส่ด้วยหนึ่งนี่
เอ้ย
นี่พ่อ
อันนี้ของปู่กับอันนี้
ไปเก็บ
อันนี้ของพี่ปาล์มกับน้ำขิงแบ่งพี่ปาล์มสามร้อยน้ำขิงสองร้อย
ไปที่พันเลย
เก็บแน่
เจอ
บอกขอบคุณไอ้แคท
ก็เอาไปเอาไปเก็บไว้เอาลูก
ให้หนูพูดเดี๋ยว
ให้ไอ้ปาล์มสามอันนี้ของแม่กับของพอลิน
เอาเบิดแล้วบ่
เอาหมดตัวของมานายังบ่ได้เนาะ
อ้าว
ห่วยพายกระเป๋าใหญ่ซื้อจ้ะ
มานายังบ่ให้
อันไปคอยแม่นะนี่สักหน่อยนี่
แม่แม่แม่
ว่าอย่างนี้น่ะ
นั่นแล้วก้อยเอามาจะพูดแล้ว
มันบ่มีเงิน้แม่
โอ ยก็คือบางคนเขาก็กินรถแหละเจ้าบ่ขวมันแล้วรสชาติมันออก
เขาให้ไอ้ปาล์ม อันนี้ก็
ทำทำทำซิมึงมันบ่พอไปปรุงอีกนะออกไป
เบิด
เออจังหวะ
เออมานาถึงที่ละเอา
ไม่เอาเนื้อแท้แล้วไป
หัว
มาบอก
ปรุงไปไปปรุงเอา
หัว
เดี๋ยวไอ้มานาให้ที่หลัง
ข้าวคั่วเอายังไปปรุงแล้วเอาคั่วพี่กินแล้วก็คั่วมาเครื่องนึง
ให้แบบจำเลยก่อน แม่คนนี้
นะ คั่วคั่วมาเครื่องนึงแล้วก็เอาไว้อันนี้เครื่องนึง
อันนี้จ้าวัน
เอาลงสาด
เรียกผู้จัดการเล่าย่ามาโอ้ย
เอานี่ เอานี่
เอาไปใส่เลย
พักเหนียว
ได้ใส่ผู้ใด
รักเหนียวย่ามาเอาคอยโอ้ยเมียที่ไอ้เมียไปส่งไอ้เนี่ยโอ้ยไปส่งเดี๋ยว
คือบ่นี่ แม่คืออยู่บ่นี่
มาถาม
ใช่ไหม
สวยบ่เอาบ่เอาบ่ถือกเอามาให้สองอันบ่ถือกบ่เอาบ่เอา
โอเค เพิ่นตอบและบอ
เอามาสองอันยังไม่ให้ค่อยถือกอันเลขตัวนี้มันออกยากอะหลี
ออกยากนี่มันเรียกมันออกยาก
อืมเลขห้ายังออกยากผู้ใหญ่บ้านมานี่แน่มาให้เลขออกนะ
โอเคทอม
มาให้เลขออกเอ้ยนี่ มามากินก้อย
แค่นี้ล่ะเด้อ
มากินข้าวกินก้อยมากับหน้าบ่เอาจ้าหน้าบอกเที่ยวเดี๋ยวบ่เอามันบ่ถือ
อีหลาจัง
เอาจักใบหนึ่งก็ได้ดอกนะเก้านี่เก้าหกเอามาใบหนึ่ง
ทิ้งไปสำรวจอันนะ
ถือแค่นั่นมากินข้าวก้อย
ไปใช่
เสียใจด้วย
แทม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 ขอบคุณกระเป๋าด้วยจ้า ตะเฮ็ดหยัง
จ้า
มื้อแลงนี่สิเล่นหยัง
สวัสดีครับ
มื้อแลงนี่สิเล่นหยัง
เอ่อห้าเจ็ด
อย่าไปโกงจ้ะ
ขอลาทุกคนใส่ทองไหมเอาก็พี่บอลบอกว่าเอาเอาหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นมีลูกเล็กหมดเลย
อืมนั่นนั่นม่วนอยู่บ่
โอ้ยวันแน่นอน
โอ้ยเจ้าคุณ
โอ้ยจะคุยมันที่ดำหมดแล้วเนี่ย
พี่ดำ
เฮ้ยพี่ฟ้าทำไมได้ของสวยจัง
สวยบ่
สวยไปดูเออ
อะไรปิดคลิปนะ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ที่นะจ้าคลิปหน้าพบกันไหมจ้า สวัสดีจ้า
ขอบคุณ
ขอบขอบคุณแม่ฮักโคราช
ที่ส่งของมาให้
ที่ส่งของมาให้เด้อจ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบาย.